สวัสดีค่ะสำหรับงานในส่วนเลขาประจำสัปดาห์นี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลย อันนี้คือยาวนานแล้วสำหรับกล้องวงจรปิด ซึ่งจูนก็ตามตลอดเวลา ซึ่งอาทิตย์นี้คุณลุงซึ่งเป็นเซลล์ที่จูนติดต่อดีลอยู่เนี่ยค่ะเขาได้ไปต่างประเทศ แล้วก็มีปัญหาเรื่องราคานิดนึง ซึ่งจูนก็อยากทราบรายละเอียด ซึ่งก็ถามไปไปยังคนที่ดูแลดูดูแลแทนคุณลุงในระหว่างที่ไม่อยู่ เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ว่าต้องจ่ายอะไรยังไง เพราะว่ามันมีค่าเรียกเก็บเข้ามา เพราะครั้งแรกที่พี่ก๊อฟเซ็นอ่ะสามพันห้าใช่ไหมคะ แล้วก็ก็ส่งเมลมาอีกรอบนึงพันกว่าบาท ซึ่งจูนก็ถามว่าเอ้ยมันเป็นยอดที่รวมกันแล้วหรือว่าแยกกันหรือว่าอะไรยังไง ซึ่งเขาก็ตอบยังไม่ได้ ซึ่งจูนก็ไม่กล้า confirm ที่จะซ่อมหรือว่าอะไรเพราะเพราะว่าคุณคุณลุงเดินทางต่างประเทศแล้วติดต่อไม่ได้นะคะ แล้วก็แต่แต่ว่าจูนก็ถามถามไปที่ช่างเขานะคะว่าเอ้ยต้องต้องรออะไรอะไรยังไงเขาก็บอกต้องรออะไรเปลี่ยนอยู่ดี ซึ่งซึ่งตอนนี้จูนก็เร่งงานให้นะคะว่า ซึ่งซึ่งก็ให้คนที่ที่ดูแลตรงเนี้ยรับปากว่าอาทิตย์หน้าให้จบงานเพราะมันก็นานแล้วใช้เวลาหนึ่งถึงสองสามอาทิตย์แล้วมันก็นานเกินไปแล้วนะคะ แล้วก็จองที่พักโบนันซ่ารีสอร์ทจูนจองให้แล้วนะคะสามอ่าสามห้องเลยในวันอาทิตย์ที่เอ็ดกันยาเรียบร้อยนะคะ หา ไอ จี ที่มีคนที่ follow follower เยอะๆห้าหมื่นคนขึ้นไปแต่ยอดไม่เกินหนึ่งแสนจากเจ็ดสิบสองคนที่พี่ก๊อฟได้หาไว้แล้วอ่าพี่ก๊อฟต้องการสองร้อยแต่จูนหาให้เผื่อไว้สองร้อยห้าสิบคนนะคะนี่เรียบร้อยแล้ว รายการโอนจ่ายเรียบร้อยครบทุกรายการค่ะ เรื่องโทรศัพท์ซัมซุงสีขาวนะคะ วันนั้นก็มีสายโทรเข้ามาคือเบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ด หกสามแปดแปดนะคะ พอดีเหมือนโทรเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนพี่หนึ่งอาจจะ transfer ไปแล้วแต่พี่หนึ่งอาจจะไม่อยู่ที่โต๊ะหรือว่าไม่ได้รับสาย แล้วจูนก็เลยรับสาย เหมือนเขาสนใจเรื่องที่เรื่องอะไร อันนี้จูนแจ้งพี่หนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วแบตเตอรี่ทุกวันศุกร์จูนชาร์จแบตเต็มเรียบร้อยนะคะ เช็คเรียบร้อยค่ะ แล้วก็หาร้าน ตัดผ้าปูที่นอนอันนี้ พี่กอฟยังไม่สรุปนะคะ ที่บอกว่าจะเอาสามชุดว่าเราจะตัดจะซื้อดีนะคะ เพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างจะสูง ซื้อก็สูง แต่ราคาตัดนี้จูนจูนเห็นพี่ก๊อฟบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเรื่องนี้เดี๋ยวสรุปอีกรอบหนึ่งแล้วเรื่อง barter card นะคะจูนก็ตามคุณแม็กเรื่องกล้องวงจรปิด ซึ่งคุณแม็กก็ยังยังยังไม่ทราบวันชัดเจนนะคะ ว่าจะได้วันไหน เดี๋ยวคุณแม็กบอกว่าทราบวันเนี้ยจะแจ้งจูนทันทีเลย แต่จูนก็จะอัปเดตทุกๆอาทิตย์กับคุณแม็กเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องคลินิกทำฟันนะคะ จูนจะหาทั้งที่ใกล้ที่ทำงานและใกล้ที่บ้านนะคะ ว่าแถวสุขุมวิทเนี่ยหลังพี่ก๊อฟเลิกงานเนี่ยจะไปที่ไหนที่ไหนจูนจะหาไว้ข้อมูล พยายามหาข้อมูลว่าเอ้ยหมอคนไหนอะไรยังไงแบบไหน แล้วก็เสาร์อาทิตย์จูนก็จะหาเผื่อสำรองไว้ให้พี่ก๊อฟด้วยว่า ใกล้บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องแต่เรื่องเปลี่ยนไฟรถคุณอิน ซึ่งตอนนี้เราก็จะหาร้านใหม่นะคะ แล้วก็นัดเวลาทำอีกทีหนึ่ง แล้วก็เรื่องประตูรถตู้วีโต้ซ่อมเรียบร้อยแล้วค่ะ มีค่าใช้จ่ายหนึ่งพันบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิกพี่ก๊อฟอีกทีหนึ่งแล้วก็ที่ติวสาธิตเกษตรใกล้บ้าน จูนก็นั่งอ่านหลาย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 กระทู้นะคะ บังเอิญก็จะมี ครูเลครูรถ และอาจารย์อนายซึ่งอยู่แถวบ้านพี่ก๊อฟอันนี้จูนก็จะหาข้อมูลเพิ่มไปเรื่อยๆอีกทีหนึ่งก่อนที่จะสรุปนะคะแต่ตอนนี้จูนก็สนใจโฟกัสไปที่ครูรถและ อาจารย์อนายแล้วก็จะหาเพิ่มอีกนะคะ เดี๋ยวจะเสนอพี่ก๊อฟอีกต่อไปค่ะ ก็แล้วก็มีเรื่องของอุนะคะ อันนี้ก็คือเรื่อง ที เอส อาร์ เอ่อที่จะมารับออเดอร์ที่นี่ สิบเอ็ด คน แล้วก็ ที เอส อาร์ ที่ปอยเป็ดสามคน แล้วก็โปรแกรมเมอร์ที่จะมาแทนเบสนี่ก็คือเริ่มงานวันจันทร์นี้เลยนะคะ แล้วก็ การตลาดที่จะนัดสัมภาษณ์ในวันอังคาร สิบ โมง สาม คนนะคะ แล้วก็ report ของอูส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จบการรายงานเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ